ของกินหลากหลายดีจังเลยคุณดาวค่ะ
ไปก็ที่แล้ว อันนี้ยังเป็นแบบเล็กๆน้อยๆอยู่นะคะพี่
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มนะ
ยังไม่ได้เปิดเต็มเพราะว่าก็ยังไม่อนุญาตให้นั่ง
อ๋อฮะ
เพราะเราก็จะมีอะไรที่แบบว่าพอจะ
อ๋อ
ประทังไปได้ก่อนอันนี้เพิ่งเปิดร้านรอซ่า โอเด้งก็มีนะคะโอเด้ง นี่เขามีซาลาเปาอะไรนะทาน
เขาก็อำนวยความสะดวกไงอำนวยความสะดวกให้กับ
เดฟุกุอ่ะ
ทั้งคนป่วยคนที่มาใช้บริการเนาะ
ฉันอยาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แผนกรังสีวิทยา
แม่แมงสีคุณหมอเดี๋ยวจะพาไปชมว่าเครื่องของเราอะ
สั่งใช่ไหม
แต่เอาจริงๆนะคือ interior ก่อนละอันนี้ภูมิใจว่ามันแบบมีความสวยงาม
อืม
คือมีความละเอียดอ่อนแต่มีความสมัยใหม่แล้วมีความแบบว่า
พี่ว่าโก้อ่ะเขาดูโก้
เออ
คือแม้กระทั่งอย่างเงี้ยพี่หญิงก็ใส่ใจไงเพื่อน
ดู อืม
คือทั้งสีด้วยอะไรให้มันแบบไม่ดูเป็นคนไข้
เออ ให้มันดูไม่ซึมเศร้าเอางี้ดีกว่าพี่พอมาแล้วมันแบบดูสดชื่นเนาะมันไม่ได้ดูแบบ
ตรวจเลยไหมคะ
ตรวจอะไรดีฮะ ตรวจอะไรดีฮะตรวจแผนกรังสีอ๋อตรวจแมมโมแกรมตรวจ
ป่ะพาไปดู ป่ะ
ของทางนวเวชเนี่ยเราเลือกใช้เครื่องที่มีความเข้มของสนามแม่เหล็กเนี่ย3 เทสลา
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องนี้ดียังไงก็คือความเข้มของแม่เหล็กเนี่ยยิ่งเยอะก็คือเราสามารถที่จะตรวจภาพที่ได้เนี่ยมีความละเอียดแล้วก็แม่นยำสามารถ แยกความแตกต่างระหว่างเนื้อเยื่อต่างๆได้ดี
อื
อย่างในรูปเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าดูระบบสมองอะไรเงี้ยค่ะก็คือ
ม
ใจสั่นนิดนึงนะคะ
เนื้อเยื่ออะไรเงี้ยก็จะชัดเจนรวมถึงอุโมงค์เนี่ยจะกว้างขวางขึ้นนะคะ
ค่ะ
นอนสะดวกสบายค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะคุณหมอถ้าเข้าแบบทั้งล่างเลยอย่างเงี้ย
ก็คือถ้ายิ่งความเข้มของสนามแม่เหล็กที่มากขึ้นเนี่ยเวลาที่ใช้สแกนเนี่ยก็จะลดลงค่ะใช่ค่ะ
มากขึ้น น้อยลงนะคะลง
เราจะได้ไม่ต้องกลัวนานไงพี่แป๊บเดียวฟรึบฟรึบแล้วก็ฟรึบออก
ไม่คือลดลงขนาดไหนอะคะ
ลดลงไม่เยอะมากแต่ว่าความคมชัดเนี่ยที่ได้โดยรวมก็คือใช่ค่ะสามารถช่วยในการวินิจฉัย
อืมมากขึ้น
แม่นยำในการ
ได้มากขึ้นใช่ค่ะ
diagnosis
ค่ะ
แล้วก็ที่บอกว่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแบบเยอะไหมคะประมาณ
ใหญ่ขึ้นถ้าเทียบจากของเดิมนี่ก็ประมาณสัก1.5 เท่าได้ค่ะ
โอ
โห
โอ้ก็
้
เยอะอ่ะ
เยอะก็เยอะ
โอ้
ค่ะ
แล้วผลนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราเข้าไปเสร็จปุ๊บผลเนี่ยมันออกมาทันทีเลยหรือว่าต้องโอ้โ
ออกมาทันทีเลยค่ะ
ออกมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์คุณหมอก็จะ
ห
ค่ะ
ดู
ดูได้ทัน
คือมันสำคัญมากนะคะ คือถ้าเราเห็นอะไรชัดอ่ะ มันก็รักษาได้ถูกจุด
อื
ก็ไม่ต้องไปหาว่าเราเป็นโรคอะไรอะไรอยู่ตรงนั้น
ม
คือมันเห็นเลย แล้วคุณหมอก็จะวิเคราะห์
อันนี้ทุกส่วนของร่างกายเลยไหมคะเครื่องนี้คือทุกส่วนของร่างกายเข้าอุโมงค์เลยนี่คือ MRI
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้หมดเลยใช่ค่ะ
คือว่าเราไม่ได้มีอาการใดๆมาก่อนเราก็สามารถมาขอตรวจได้เพื่อที่จะดูความผิดปกติที่เราอาจจะไม่รู้หรืออาการยังไม่ออกก็ได้ถูกไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องถึงขั้น MRI ไหมคะ ถ้าเราไม่มีผิดปกติอะ
ไม่ต้องถึงขั้นนั้นแต่ว่าลักษณะบางอย่างอย่างเช่นอาการที่คนที่จะชอบคิดว่าไม่มีอะไรอย่างเช่นอาการปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็
เออมันหาสาเหตุไม่
มีสิทธิ์
ใช่ค่ะ
เจอ
หาไม่สาเหตุไม่เจอ
มีเสียหายไม่เจอ ค่ะ
หาได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะอย่างเงี้ยก็คือเป็นการสแกนสมองเราดูได้ชัดเจนเลยว่าอาการปวดหัวบางทีมีเป็นไมเกรนจาก
โอ้โห
ค่ะ
ไมเกรนหรือว่าเป็นจาก
มีเส้นเลือด
สาเหตุอย่างอื่นหลอดเลือดใช่ค่ะได้ค่ะ
อ๋อหรือว่าปวดหลังใครปวดหลังอะไรอย่างงี้ก็เป็นได้
ใช่ค่ะ
คุณหมออย่างแบบว่าชอบกินของหวานหวานอุดตันเยอะอะไรอย่างเงี้ยกลัวเส้นเลือดอุดตันนี่ดูเห็น
อ๋อ
ดูหลอดเลือดได้เลยค่ะ
ไหมฮะ อุ้ยตายดูหลอดเลือดดิฉันได้ด้วย
จริงป่ะคะ อันนี้คือหนึ่งไฮไลท์อันหนึ่ง
อุ้ย ปลอดภัยนะไม่ได้เป็นรังสีนะเป็นแม่เหล็กนะคะ
ไม่ต้องกังวล
ค่ะ
นะคะอันนี้คือเครื่อง MRI มีห้องอะไรอีกนะมีเครื่องแมมโมแกรม
อันนี้เครื่อง
อันนี้เป็น CT ก่อนค่ะ
CT ก่อน อันนี้จะใช้ของทางนวเวชเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เลย เพราะว่าเราใช้เป็นรังสี X 2 หลอดมี 2 ค่าพลังงานที่แตกต่างกัน สามารถสแกนภายในครั้งเดียว เพื่อเพิ่มขอบเขตในการที่จะวินิจฉัยได้ดีมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นเราสามารถแยกสสารบางอย่าง
ค่ะ
อย่างเช่นถ้านิ่วในไตเนี่ยบางทีเราสามารถบอกได้ว่าเป็นแคลเซียมนะ เป็นออกซาเลต เป็นชนิดของธาตุต่างๆได้ค่ะ
อ๋อมันละเอียด บอกได้เลยจากภาพ
บอกได้เลยใช่ เครื่องนี้ก็คือจะใช้เวลารวดเร็วกว่าทาง MRI สแกนแป๊บเดียวเลยค่ะ
มันต่างกันยังไงอะคะคุณหมอ MRI กับ CT scan
อันนี้เครื่องนี้เนี่ยจะมีการโดนรังสี เราใช้รังสี X ค่ะ ถ้าของ MRI เนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะไม่โดนรังสี ถามว่า โรคบางอย่างที่เราต้องการดูอย่างรวดเร็ว คนไข้ไม่สามารถที่จะเข้าอุโมงค์หรือว่าทนนอนนานๆ
ค่ะ
นิ่งๆได้ เครื่องนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะสามารถ
อ๋อ ประมาณเท่าไหร่คะเครื่องนี้
เป็นหลักร้อยอะค่ะ
เป็นหลักร้อยบาทเหรอคะร้อยบาทเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ เชิญห้องต่อไปเลยค่ะ
แต่ดิฉันชอบในความใหม่แล้วก็ความสะอาดมากๆเลยอ่ะมันเลยรู้สึกว่า
แล้วความรู้สึกอะเรารู้สึกว่าเอาล่ะพอแค่ก้าวเข้ามาปุ๊บรู้สึกปลอดภัยแล้ว
ค่ะจริงจริง
เนาะ
เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องแมมโมแกรมค่ะ ก็คือตรวจเต้านมใช้รังสี
ค่ะ
X เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นเครื่องที่ใช้เฉพาะเต้านม
ค่ะ
มีปริมาณรังสีเนี่ยน้อยกว่า มีการกดบีบเต้านมนิดหน่อยเพื่อให้เนื้อเยื่อเต้านมกระจาย
ถามนิดนึงไม่ทราบว่าคือคนเนี่ยให้ความสำคัญกับการตรวจเต้านมผู้หญิง
ค่ะ
จริงๆผู้ชายมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมไหมคะ
ผู้ชายจริงๆก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
ก็มาตรวจได้
อ๋ออันนี้ไม่รู้เรื่อง
ใช่คือโอกาสเกิดเนี่ยน้อยกว่าผู้หญิง100
ใช่ไหมคะ
เท่าแต่ว่ามีโอกาสเป็นได้
อืม เหรอคะอ๋อ
ค่ะ
คุณหมอคะแล้วเครื่องเนี่ยเท่าที่เราดูเนี่ยคือใหม่ล่าสุดเลยเป็นสามมิติ
ใช่ค่ะเป็น
ถูกไหมคะแล้วถ้าเกิดถามว่า มีอีกกี่เครื่องในประเทศไทยที่เป็นเครื่องใหม่แบบนี้
ส่วนใหญ่แล้วเครื่องที่เป็นเอ็กซเรย์3มิติอะค่ะมันจะอยู่ในโรงเรียนแพทย์กับ
อื
โรงพยาบาลเอกชนชั้นนำ
ม
อ่า
ค่ะก็นี่ก็ชั้นนำไง
ซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้นนี่ไงนะ
ถูก ถามนิดนึงการใช้เครื่องเนี่ยนะคะถ้าเกิดยิ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ๆต้องไปแบบอบรมอะไรกันยังไงบ้างคะ
ก็มีการ training ค่ะ
ต้อง training เลยใช่ไหมคะ
ทั้ง ค่ะทั้ง technician ทั้งแพทย์ก็จะต้องมีการ
อืม
training
อืมให้มีความชำนาญโอ้โอ้โอ้
เรื่องไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่เล่นๆ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเครื่องนี้มันเป็น3มิติอะค่ะก็คือความละเอียดแม่นยำเนี่ยก็จะเยอะกว่า2มิติ
อืมอืมอ๋อสามมิติเลย
นอกจากความละเอียดคมชัดของภาพแล้วอะค่ะเราก็จะระบุตำแหน่งได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าก้อนอยู่ตรงไหน
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องนอยไปก่อนใช่ไหมคะ
อะไรหลากหลายเลย
ใช่ค่ะ
มันดูไม่แน่ชัดจริงๆคนที่เมื่อกี้เล่าให้ท็อปกับแหม่มฟังในรถนะคะว่าแบบว่าเราเองอะกังวลว่าเรามีจุดมีก้อนอะไรเงี้ยต้องตามดูโดยที่ไม่รู้ว่าก้อนนั้นคืออะไรแต่พอมาที่เครื่องสามมันเครื่อง 3D เนี่ยเรารู้เลยว่าชนิดของสิ่งที่เราเป็นอะแล้วเราจะลดความกังวลหรือไม่ก็รู้ไปเลยว่าเป็นอะไรแล้วรักษาให้ถูกจุด
เออ
อืม
แล้วก็ตรวจอย่างนี้เนี่ยคุณหมอเราก็สามารถขยายไซส์จากที่มีอยู่ให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหมคะไม่ได้นะคะ
ไม่ได้อ่ะ ฟังอยู่นะคะฟังอยู
แหม
ฟังเยอะ
่
แหม
ไม่ได้นะคะ
อ๋อ
จะมามั่วขยายไซส์
หมอถึงก็ทำอย่างนี้แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ พี่นะคะบท
ขนาดนี้มีบุตรแล้ว3ค่ะ
ครับ
ด้วยอายุเท่านี้มีคนที่4ได้ไหมคะไม่ได้แล้วล่ะปิดการประชุมแล้ว เดี๋ยวหนูตอบเอง
ครับได้
เสี่ยง
จริงๆได้ไหมคะจริงๆได้ไหมคะคุณหมอ
ครับ จริงๆแล้วคือไม่ใช่ว่าอายุเยอะจะมีลูกไม่ได้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้สถิติที่ผมเจอล่าสุดนี่คือ 45 ปีมีลูกครับ
ก็ไม่ได้อยู่ดี
อ๋อเหรอคะ
ครับ ก็คือเขาอยากมีลูก
ก็ไม่ได้อยู่ดีเลยแล้ว
<laughs> แต่คือมีลูกได้แต่ว่าเราก็ต้องมาเช็คดูว่ามันมีความเสี่ยงตรงไหนบ้างที่เราจะต้องปิดจุดอ่อน ครับ อย่างเช่นพวกเรื่องโครโมโซมต่างๆหรือว่าเรื่องความพิการอะไรเงี้ยเราตรวจได้
ต้องเข้าทำ โอ้ดีมาก
คุณหมอเดี๋ยวนี้ยุคใหม่อ่ะคนเขาเรียกว่าอะไรนะตั้ง
ครับ
แต่งงานช้า
แต่งงานช้าเริ่มต้นชีวิตช้ากว่าจะมีลูกก็อายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาจะต้องมาปรึกษา
ครับ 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 ครับ
มีอะไรเป็นพิเศษที่เราจะทำให้เขามั่นใจได้ในการมีบุตรบ้างคะ
ครับ จริงๆ ถ้าเกิดเตรียมตัวว่าจะมีลูกอยู่แล้วเนี่ยก็มาเช็คความพร้อมก่อนก็ได้ที่เราก็มีตรวจนะครับ ที่เจอบ่อยๆ ในบ้านเราคือเรื่องทาลัสซีเมีย
อืม
ครับก็ควรตรวจก่อนใช่ครับ
นี่พาหะ อืม
แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าถ้าอยากตรวจเรื่องของโครโมโซมหลังจากที่ตั้งครรภ์แล้วเนี่ยอันนี้เราต้องรอให้ท้องก่อนในปัจจุบันนี้เราสามารถตรวจเรื่องของโครโมโซมของลูก
ค่ะ
ค่ะ
ได้ตั้งแต่อย่างครรภ์อ่อนๆนะครับเจาะเลือดแม่แล้วก็ตรวจได้แล้วครับตัวนี้
อันนี้มันคือ
อ๋อ
รู้เร็ว
ในส่วนของเขาเรียกว่า high risk pregnancy คือจริงๆแล้วเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้แต่งงานกันช้าก็จะมีลูกแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
ต้องดูแลยังไงไม่ให้ครรภ์เป็นพิษให้มันมีความ
เออ
ไอ้ sophistication
คน
ครับ
หรือว่า complication
เดี๋ยวนี้เครียดคนเครียดแล้วครรภ์เป็นพิษกันเยอะเหมือนกัน
ครับ
ใช่เนี่ยค่ะ
นะคะ
มัน
ครับ
นี่คือสิ่งที่
เกิดจากอะไรคะสาเหตุอะไรไอ้ครรภ์เป็นพิษเนี่ยคุณหมอ
ครรภ์เป็นพิษเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเขามีปัจจัยเสี่ยงด้วยหรือเปล่าเช่นเคยมีเรื่องของความดันโลหิตสูง
อ
อื
มาก่อน
ื
ม
ม
หรือเปล่าหรือว่าในครอบครัวมีประวัติเรื่องของเบาหวานหรือว่าความดันเป็นมาก่อนในปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้ต้อง
ซึ่งถ้าเกิดเรารู้ประวัติก่อนว่าเขามีความเสี่ยงเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะตรวจเพื่อพยากรณ์ว่าเกิดมีโอกาสเกิดหรือเปล่าแล้วก็มีการให้ยาใช่ครับเพื่อป้องกันครับ
แล้วก็ป้องกัน
เอออุ๊ยดีจังเลยอะป้องกันได้ก็ดีนะคะเพราะครรภ์เป็นพิษนี่เวลาเป็นทีโอ้โฮน่ากลัวมากๆเลย
ใช่ครับ
จริง
ครับครับ
อันนี้สำคัญจริงๆเนาะ
จริงๆจำเป็นสำคัญมากจริง
ใช่ครับ
เราอาจจะขี้เกียจตรวจร่างกายประจำปีนะแต่อย่างน้อยว่าตรวจอย่างเงี้ย
ต้องตรวจภายใน
หน้าอกหรือว่าตรวจภายในอะไรเฉพาะทางเราค่อยๆตรวจไปก็ได้อะไร
แล้วก็ตรวจภายใน
ครับ
เงี้ย
อืมยิ่งมาเนิ่นๆยิ่งมาเร็วยิ่งดีจะได้
ใช่ครับ
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ไม่
ทั้งคุณ
นะคะ
ใช่ครับ
แม่คุณลูก
ดิฉันชอบชื่อแผนกมากแผนกสุขภาพผู้หญิง
เอาไม่ใช่สูตินรีสมัยก่อนเขาเรียกอะไรนะคะ
เอ อ
ก็เมื่อก่อนเราเรียกสูตินรีเวชแต่ว่าเราต้องการดูทั้งหมดของผู้หญิงนะครับ
แต่อันนี้เรา ค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้จำกัดแล้วว่าบางทีมันคำมันไม่ค่อยสื่อแบบนี้ก็คือรวมหมดเลยผู้หญิงมาแผนก
อ
สวย
นี้ได้เลย
ืม
ที่นี่
แผนกนี้ครอบคลุมอะไรบ้างคะเช่น
ครับ ครับ
ตรวจภายในมีบุตร
ครับ
มีบุตรยากอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ครับนอกจากส่วนที่ท้องแล้วเรามาหาผม
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของที่เป็นมะเร็งนรีเวชครับของเรามีแพทย์เฉพาะทางที่เป็นด้านมะเร็งนรีเวชแล้วก็ผ่าตัด
อืม
อืม
ส่องกล้องด้วยก็
ค่ะ
อืม
สามารถทำได้ครบวงจรครับ
ใจสั่นอีกแล้ว
มาที่นี่ได้เลย
ปลอดภัยค่ะ
ใช่ครับ
พูดเรื่องโลกค่ะคุณหมอพาชมหน่อยดีกว่าค่ะว่าเรามีอะไรบ้าง
ปลอดภัย อ่า
ได้ครับได้ครับ
ยังไม่เคยดูเราก็ยังไม่เคยมานะคะ
นะฮะ
ใช่ครับ
คุณหมอไปทางไหนก่อนดีคะ
ไปด้านนี้ก่อนก็ได้ครับ
อันนี้นะคะ
เชิญเลยค่ะ
อ๋อแต่อันนี้ไม่น่ากลัวอันนี้ดูดี
ครับ ครับไม่น่ากลัวครับมันไม่เหมือน
อุ๊ย ไฮโซ
อันนี้ดู
ขายอย่างแบบสมัยก่อนเป็นไฟฟ้ามันก็ขึ้นอัตโนมัติอยู่ในท่าที่แบบตรวจได้เลยแล้ว
ค่ะ ไม่น่า
ไม่ต้อง
ก็ไม่
กลัว
ถึงขั้นอ๋อ
เกร็ง ใช่ครับถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะลองตรงขาตรงข้อพับ
อุ๊ยเขาบังคับได้ อ
ใช่แล้วมันจะมีความน่า
มันืจะ
ม
กลัวใช่อ๋อ
ใช่ใช่แบบนี้คนไข้ชอบครับ
ใจสั่นใจสั่น
โอ้ย
ใจสั่นใจสั่นแค่เห็นเครื่องก็จินตนาการแล้วก็มวนท้องแล้วค่ะ
เห็นไหม พี่แหม่ม เอ้ยแต่ดูดีคือดูดีมากเลยนะ
อันนี้สำหรับเวลามีอัลตราซาวด์
ครับเครื่องนี้นี่คือมันละเอียดมากแล้วก็มันเห็นภาพชัดมาก
ค่ะ
ที่เห็นหน้าเด็กอะไรใช่ไหมโอ้ไม่ทันนะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็น 4D ไหมคะ
ท็อปอ่ะ
เป็น 4D ครับครับ
โอ้โหไม่ใช่ทรีนะ 4D
ใช่ 3D 4D แต่ว่าเราหลักๆคือเราดูเรื่องความสมบูรณ์ทุกอย่างปากแหว่งเพดานโหว่หัวใจพิการหรือเปล่าเราใช้เครื่องนี้ดูได้หมด
เห็นได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับดูได้หมด
ที่นี่มีตรวจสุขภาพประจำปีไหมฮะโปรแกรม
มีค่ะแพ็กเกจแบบราคาดีมาก
ก็จะสามารถได้ใช้เครื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันไหมคะหมายว่าเราตรวจรับ
มันเป็นฝ่าย check up ใช่ไหมคะ
อันนั้นเป็น check up ครับถ้าอยากมาหาผมต้องท้องก่อนครับ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวหาก่อนแถวนี้
อ่ะรีบ รีบรีบไปท้องกันแล้วมาหาคุณหมอ แผนกทันตกรรมก็มีจ้ะ
มีทุกแผนกที่นี่ดีจังเลยค่ะ
ใช่ใช่เขาจริงๆนี่ไงแผนกทันตกรรม
สวัสดีค่ะ
จะแอบพาดูห้อง
ขอแวะดูหน่อยนะคะ
สีผนังจะเป็นเขียวใช่ไหมคะและชุดของคุณ
เนี่ย
เออ
พยาบาลเป็นสี
เขาเป็นอันนี้
ม่วง
ม่วงน่ารัก
เราเคยถามเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นสีม่วงมันเป็นสีเหมือนของคณะ คณะทันตกรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ๋อ
สีประจำของเขา
โอ้เข้าใจคิด
นี่ก็กล้วยไม้สีม่วง
กล้วยไม้สีม่วงเหมือนชื่อดิฉันเลยค่ะ
เราแคทเรีย แล้วตอนที่เราทำชุดยูนิฟอร์มอะเราทำสีอื่นได้ไหมเพราะว่า
ค่ะ
เอ้ยต้องเป็นสีม่วงว่าแบบก็ดีเพราะว่าเป็นสีที่ตรงกับคณะของแผนกของเขา
ทันตกรรมเลย
ใช่
ต้องบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะคะเดียนะไปหาหมอฟันเป็นประจำนะ
มาเอี่ยมนะ
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปทั้งขูดหินปูนอันนี้ทันสมัยมาก
ดีงามห้องเฮิ่งไม่กลัวเลยอ่ะ
ใช่ไหม
คือเนื่องจากว่าโรงพยาบาลเราเนี่ยค่ะเป็นโรงพยาบาลใหม่
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงที่โควิดเพราะฉะนั้นเราสามารถ
ตอบรับนวัตกรรมที่จัดหาไว้สำหรับโรคระบาด
ใช่เรา มีห้องแยกเชื้อด้วยสำหรับ emergency นะคะห้องฉุกเฉินเราก็มีห้องที่แยกเชื้อเลย
เก่งจังเลยอ่ะเข้าใจทำมาก
มันจะแบบว่าครบเลยอะเนาะคือมันทันในยุคสมัยแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือรองรับอะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม อืมสบายใจ
ขอบคุณนะคะลูกสวัสดี
นะ
One stop shop มาเลย
ค่ะ
มาไม่ยากนะโรงพยาบาลนวเวชรัชดารามอินทราเกษตรนวมินทร์
แล้วก็สะดวกมาได้หลายทาง เป็นโรงพยาบาลที่ใหม่ แล้วมีทุกๆแผนก
ใช่
รองรับได้เลยนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นแผนกเฉพาะทางแล้วเครื่องไม้เครื่องมือโอ้โหพี่มาดูแล้วถึงมั่นใจไง
ค่ะ
บางทีพอเห็นโรงพยาบาลใหม่ๆอย่างบางทีไม่มั่นใจเครื่องมือแต่นี้มั่นใจเครื่องมือแล้วแล้วห้องนะสะดวกสบายเหมือนกับเราอยู่บ้านเลย
ใช่ แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะคะ แน่นอนเลย รู้สึกได้เลยว่าใส่ใจในทุกรายละเอียดสำหรับ
จริง
ลูกค้าทุกท่านที่จะมาใช้บริการนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง option ให้คุณผู้ชมได้มาลองเลือกใช้ดูนะคะโรงพยาบาลนวเวชใช
ดูแลสุขภาพใช่ค่ะแวะมาได้เลยนะคะโรงพยาบาล
่ นวเวชค่ะ
นวเวชค่ะ